ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับ นิยายเล่มที่เจ็ดนะของ Youkoso นะครับ ห้องดีนะครับ ถูกพวกห้องซีนะจับตาดูนะครับ ก็คือเหมือนแบบสอดแนมอะไรประมาณนั้นนะ ขณะที่ไอโนโคจินะครับได้เพื่อนสายอ่านนิยายนะครับ จากห้องซีเหมือนกันนะครับ ก็คือชื่อชินาฮิโยรินะครับ ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงที่เคยมาส่องกลุ่มไอโนโคจินะครับ จากห้องซีเมื่อเล่มที่แล้วนะ ไอโนโคจินะครับถูกผอ.สกายานางินะครับเรียกเข้าไปพบนะครับ เมื่อเข้าไปพบก็พบว่าพ่อของไอโนโคจิเนี่ยมาหาที่โรงเรียนนะครับ และจะให้ไอโนโคจิเนี่ยลาออก ไอโนโคจิไม่ยอมนะครับ พ่อไอโนโคจิถือโอกาสเล่าว่า ผู้ที่ทำให้ไอโนโคจิมาอยู่ที่โรงเรียนเนี้ยก็คือชีวิตย่ำแย่ไปแล้วผอ.สกายานางินะครับยืนการว่าไม่สามารถไล่ไอโนโคจิออกได้นะครับ โดยไร้เหตุผล พ่อไอโนโคจินะครับยอมถอยไปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่คิดจะยอมแพ้นะครับ หลังจากที่ไอโนโคจินะครับได้เจอพ่อของตัวเองนะครับ ก็รู้ทันทีนะว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเพิ่งมาที่โรงเรียนนี้เป็นครั้งแรกนะครับไอโนโคจินะครับเลยรู้ว่าอาจารย์ประจำชั้นของห้องตัวเองนะครับได้ทำข้อตกลงกับพ่อของเขานั้นในในอนิเมะครับที่บอกว่าพ่อเป็นคนบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยไล่ไอโนโคจิออกเนี่ยเป็นเรื่องโกหกนะครับ ไอโนโคจินะครับเลยไม่คิดว่าจะขึ้นไปห้อง A แล้วนะครับ เลยคิดจะวางมือนะ แล้วก็เลยโทรไปสิ้นสุดความสัมพันธ์ระหว่างเคนะครับหรือว่าคารุสวะนั่นเอง ขณะที่กลุ่มไอโนโคจินะครับกำลังเดินทางกลับหอนะ ก็เจออลิสนะครับกับอิจิโนเซะนะระหว่างทาง ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกมากนะที่ผู้นำของทั้งสองห้องนะไปไหนมาไหนด้วยกัน โฮริกิตะคนพี่นะครับหรือว่าโฮริกิตะมานาบุนะครับมาขอความช่วยเหลือจากไอโนโคจินะและเตือนเรื่องประธานนักเรียนคนใหม่นะครับก็คือนางุโมะมิยาบินะครับไอโนโคจิยังไม่คิดจะช่วยแต่ขอช่องทางการติดต่อของมานาบุไว้ก่อนนะ ระหว่างกลับหอริวเอ็นมาหาเรื่องโคเอนจิเหมือนเพื่อยืนยันบางอย่าง กลุ่มไอโนโคจิกับอลิสก็มาดูด้วย แต่กับโคเอนจิเหมือนคุยคนละภาษา มีพูดถึงเรื่องที่ว่าโคเอนจินั้นรวยมากๆ โดยจะใช้วิธีซื้อแต้มจากพวกปีสามที่กำลังจะจบ ใช้ซื้อตำแหน่งเพื่อเข้าห้อง A เรื่องวุ่นวายคราวนี้จบลงที่ริวเอ็นแน่ใจว่าโคเอนจิไม่ใช่ X แน่นอน แล้วลามือไป มีเตะใส่อลิสที่กวนประสาทบ้าง แต่ลูกน้องของอลิสเนี่ยรับไว้ทัน หลังเลิกเรียนช่วงปิดเทอมฤดูหนาวที่คนกลับไปเกือบหมดแล้วริวเอ็นได้ส่งเมลหาเคบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเธอถูกแกล้งและนัดให้มาเจอกันที่บนดาดฟ้า แล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาราดหัวนะครับ พยายามบีบให้คายชื่อคนที่ชื่อ X ออกมาที่เป็นผู้บงการเคนะ สุดท้ายไอโนโคจิก็โผล่มาเจอตัวต่อตัวกับริวเอ็น อิบุกิ อันเบิร์ต แล้วก็อิชิสกิบนดาดฟ้า อิบุกิก็งงว่าไอโนโคจิเนี่ยไม่น่าใช่ X หรอก มันคงเป็นแผนของ X ที่บอกว่าให้ไอโนโคจิมาอยู่ตรงนี้ แต่ไอโนโคจิก็บอกว่าแผนการของตัวเองที่ทำไปเพื่อขัดริวเอ็นเนี่ยมีอะไรบ้าง ทำอย่างไร ริวเอ็นพูดว่าอุตส่าห์คิดว่าไอโนโคจิจะทำตัวฉลาดกว่านี้ เพราะดันโง่โผล่ออกมาให้กระทืบง่ายๆซะงั้น ไอโนโคจิบอกว่าที่โผล่มาเนี่ยเพราะว่าตัวเองไม่คิดจะแพ้เรื่องการใช้กำลัง รวมทั้งสถานการณ์ตอนนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ไอโนโคจิเนี่ยกำหนดมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ในที่เนี้ยริวเอ็นต้องหาคนทรยศห้องซีเจอ และสาวมาถึงเคนั่นเอง ซึ่งได้รู้กันอยู่ว่าเรื่องนี้ต้องจบด้วยการใช้กำลัง ถ้าไอโนโคจิเอาเรื่องที่ริวเอ็นรังแกเคไปฟ้องริวเอ็นก็จะโดนไล่ออก ขณะเดียวกันถ้าริวเอ็นเอาเรื่องที่เคเนี่ยโดนแกล้งเนี่ยสมัยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยไปป่าวประกาศเนี่ย เคก็จะหมดสถานะผู้นำของห้องดี เรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับเลยเหมือนเสมอกันนั่นเอง หลังจากนั้นไอโนโคจิก็เริ่มตบพวกลูกน้องของริวเอ็นทีละคนนะทั้งสามคนก็มีอิชิสกิ อันเบิร์ต อิบุกิ จนกระทั่งเหลือแค่ริวเอ็นคนเดียว ขณะที่ริวเอ็นเนี่ยกำลัง fight กับไอโนโคจิอยู่นะครับริวเอ็นก็ถามว่าไอโนโคจิเนี่ยไปเอาพลังขนาดนี้มาจากไหน และหลังจากนั้นริวเอ็นก็แพ้นะเรียบร้อย สี่หนึ่ง ก็ไม่หวั่นเหมือนกันนะ ริวเอ็นคิดมาตลอดว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองไม่เคยกลัวใคร แล้วคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นเสมอ แต่ตอนนี้ทั้งเรื่องใช้กำลังหรือใช้สมองก็สู้ไอโนโคจิไม่ได้ ที่ไอโนโคจิบอกว่าจะวางมือจากการขึ้นไปห้อง A เนี่ย แล้วตัดความสัมพันธ์กับเคแล้ว แล้วทำไมถึงมาช่วยเค เพราะว่าไอโนโคจิคิดว่าในอนาคตเนี่ยเคน่าจะมีประโยชน์ ไอโนโคจิบอกว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครทั้งนั้น ก็คือเรื่องที่ซัดกริเวนบนดาดฟ้านั่นเอง และมีพยานเป็นประธานนักเรียนที่รออยู่ด้านล่าง กับอาจารย์ประจำชั้นของห้องดีนะ ที่ประธานนักเรียนเนี่ยยอมมาช่วยไอโนโคจิเพราะไอโนโคจิเนี่ยตอบรับคำขอของประธานนักเรียนแล้วที่เคยมาติดต่อกันก่อนก่อนหน้านี้นะ ริวเอ็นไม่เชื่อในคำพูดของไอโนโคจิ นอกจากนี้ระบอบเผด็จการ ถ้าแพ้คือสูญสิ้นอำนาจริวเอ็นจึงบอกว่าเขาจะลาออกจากโรงเรียนนี้ เพื่อเป็นการรับผิดชอบเพียงคนเดียว แต่พอวันต่อมาที่ริวเอ็นจะมายื่นใบลาออก พบว่าถ้าริวเอ็นยื่นใบลาออกเนี่ย พวกลูกกระจอกอีกสองคนของริวเอ็นก็จะลาออกด้วยทำให้ริวเอ็นเนี่ยจำใจต้องอยู่โรงเรียนนี้ต่อไป ที่ลูกกระจอกของริวเอ็นจะลาออกก็เป็นเพราะการบอกของไอโนโคจิว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วริวเอ็นจะไม่ลาออกอย่างแน่นอน หลังจากนั้นริวเอ็นก็ลงจากการเป็นผู้นำห้อง C ในขณะที่ห้อง D ของฮูริกิตะก็ขึ้นไปเป็นห้อง C แทน เพราะการสอบระหว่างห้องทำให้คะแนนเนี่ยนำห้องริวเอ็นไปแล้ว แล้วก็ช่วงวันคริสต์มาสซาโต้ได้ชวนไอโนโคจิไปเดท ไอโนโคจิตอบตกลง เพราะตัวเองไม่มีแผนจะทำอะไรในวันนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับนิยายเล่มที่ เจ็ด ของ Youkoso นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ